สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชีวิตติดดิน in Germany นะคะ ช่องนี้ก็นำเสนอความเป็นอยู่ทั่วไปนะคะ บรรยากาศสวยๆงามๆในทุกๆฤดูเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เกี่ยวกับต้นไม้ดอกไม้แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ วันนี้ก็เข้ามาเดินป่านะคะ ในวันที่ไม่ค่อยมีแสงแดดเท่าไหร่ค่ะ ก็ได้เห็นพืชอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่คนไทยนะคะนิยมมาเก็บรับประทานนะคะ เป็นผักป่าค่ะ นั่นก็คือเจ้าใบบัวบกฝรั่งนั่นเองนะคะ ภาษาเยอรมันจะเรียกว่าชาบ็อกเคลาค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่สองด้านข้างนั้นนะคะ อยู่บนพื้นดินนะคะ สองข้างทางเดินนั้นก็คือใบบัวบกฝรั่งนะคะ เพื่อนๆ มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ช่วงนี้ช่วงระหว่างเดือนมีนาถึงพฤษภานะคะ เป็นช่วงที่เขากำลังเจริญเติบโตดีทีเดียวค่ะ ใบบัวบกฝรั่งนั้นนะคะ เขาจะชอบขึ้นบริเวณป่าชื้นนะคะ ที่มีความอุดมสมบูรณ์ของดินนะคะ แล้วก็บริเวณริมน้ำ แล้วก็ชอบดินที่มีดินเหนียวผสมค่ะ รากของเขานะคะจะมีคล้ายๆกับหน่อกระชายนะคะ เพื่อนๆอยู่ใต้พื้นดินค่ะ แล้วเขาก็จะขยายพันธุ์ได้นะคะเพื่อนๆ ถิ่นกำเนิดของใบบัวบกฝรั่งนั้นนะคะ ก็คือยุโรปเหนือแล้วก็ยุโรปกลางค่ะ ก็จะมีบ้างในเอเชียนะคะเพื่อนๆ มันจะเจริญเติบโตค่อนข้างเร็วนะคะ แล้วก็ในบริเวณที่ร่มรื่นแล้วก็ชื้นนะคะ พอเจริญเติบโตขึ้นได้ไม่นานนะคะ เพื่อนๆเขาก็จะออกดอกค่ะ ดอกของเขาจะมีสีเหลืองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็แมลงนะคะ แมลงต่างๆจะชอบดอกของเขามากๆเลยค่ะ จะมาดูดน้ำหวานแล้วก็มาช่วยผสมเกสรนะคะ ทำให้พวกเขาเจริญเติบโตแล้วก็แพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็วค่ะ นี่คือดอกของเขาเวลาที่บานนะคะ จะคล้ายๆดอกกระดุมทองบ้านเรานะคะเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าช่วงที่หน่อยไปนะคะ มันเป็นช่วงที่ไม่ค่อยมีแดดค่ะ ถ้าเวลาที่แดดออกนะคะ เขาบานพร้อมกัน ก็จะทำให้พื้นดินนั้นเหลืองทองสวยงามมากๆค่ะ สำหรับท่านที่จะนำมาปลูกนะคะ ก็สามารถปลูกได้ในสวนนะคะ หรือไม่ก็ในกระถางนะคะ เอาไว้ตรงระเบียงก็ได้นะคะ ที่มีแสงแดดส่องถึงบ้าง แล้วก็มีร่มบ้างนะคะ นี่นะคะ ทั้งป่าเลยนะคะเพื่อนๆ ใบบัวบกทั้งนั้นเลยค่ะ สำหรับการรับประทานแล้วก็สรรพคุณของเจ้าใบบัวบกนั้นนะคะ ก็คือใส่กับสลัดผักได้ค่ะเพื่อนๆ เอาใบเล็กๆเขานะคะ มาใส่กับสลัดค่ะ หรือว่าเอามาสับเล็กๆนะคะ ใส่กับชีสแล้วก็กินกับขนมปังก็ได้นะคะ หรือไม่นะคะ คนไทยเราก็นิยมนำมาดองค่ะ ดองใส่ขวดโหลสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็กินกับน้ำพริกค่ะ สารอาหารในใบบัวบกนั้นนะคะ ก็จะมีวิตามินซีเป็นอย่างมากค่ะนะคะ ที่ใบเขียวๆของเขานะคะ แล้วก็มีซาโปนิน แทนนินนะคะ และส่วนของรากนั้นนะคะ ก็จะมีแร่แทนนินค่ะ แล้วก็ยูเรียนะคะเพื่อนๆ เนื่องจากว่าใบของเขาอุดมไปด้วยวิตามินซีนะคะ คนสมัยก่อนจึงนิยมนำมารับประทานในเวลาที่เลือดออกตามไรฟันนะคะ เพื่อนๆ จะช่วยฟอกฟันนะคะ รักษาสิวแล้วก็รักษาโรคริดสีดวงทวารได้ด้วยค่ะ ข้อแนะนำในการรับประทานก็คือควรจะรับประทานก่อนที่เวลาเขาจะออกดอกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเขาออกดอกแล้วก็จะไม่เหมาะนะคะ จะมีสารสะสมในร่างกายได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผักป่าทุกชนิดนะคะเพื่อนๆ ต้องเรียนรู้แล้วก็ศึกษาก่อนรับประทานเสมอค่ะ ถ้าถามว่าทำไมหน่อยไม่เก็บให้ดูนะคะเพื่อนๆ ก็คือช่องหน่อยนี้จะเป็นช่องที่ไม่ใช่ช่องที่เก็บผักป่ามารับประทานโชว์นะคะเพื่อนๆ แต่เป็นลักษณะการที่ให้ความรู้เกี่ยวกับผักต่างๆมากกว่าค่ะ คือช่องแต่ละช่องนะคะก็จะมีจุดยืนหรือว่ามีคอนเทนต์ที่แตกต่างกันนะคะ บางช่องก็อาจจะเก็บผักป่าเพื่อนำมารับประทานนะคะ แล้วก็ เอ่อ นำเสนอเกี่ยวกับเมนูอาหารอย่างนี้นะคะ แต่ว่าของหน่อยจะส่วนมากจะให้ความรู้เกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพ แล้วก็คุณสมบัติอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่จะเป็นการพาชมแล้วก็หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะคะ มาเล่าสู่กันฟังมากกว่าค่ะ และเหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่หน่อยไม่เก็บนะคะ ก็คือป่าแถวบ้านหน่อยเนี่ยจะเป็นป่าเล็กๆ แล้วก็เป็นป่าโปร่งนะคะ ซึ่งเป็นป่าที่ให้ผู้คนมาเดินเล่นนะคะ พาสุนัขมาเดินเล่นได้นะคะ เพราะฉะนั้นหน่อยก็เลยคิดว่าไม่เก็บกินจะดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็พามารู้จักกับผักป่าอีกชนิดหนึ่งนะคะก็คือใบบัวบกฝรั่งหรือว่าถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็คือผักหนอกนั่นเองนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะก็คงจะมีประโยชน์แล้วก็ให้ความรู้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาส่งกำลังใจให้กันนะคะผ่านการรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เขียนคอมเมนต์มาทักทายกันนะคะขอขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะกับช่องชีวิตติดดิน in Germany ในคลิปต่อๆไปค่ะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ